สวัสดีจ้ามื้อนี้สิมาซอยจุเด้อจ้าซอยจุเด้อ ไปตลาดพรเพชรมา อ่ะโอ้
โอ้การแรกอะการแรกอะอึดอึดก่อนแม่
ปาด
เนี่ย
ตับใส่ระบอจ้าคุยคักคักคุยคักคัก
เอายาว
เอาไปนี่ก็มี
คุยคักคัก
เอายาว
พี่น้องมาเด้อพี่น้อง
เออ
เอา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 พริก
อืม
จุต้องกันนี่น่ะมามามาเอ้ย
มาเอาพริกมา
อ่ะก็กว้างปาดเป็นตะแสบอีหลีอันนี้นะ
ใหญ่อู้แซ่บ
เอาคือไปน้ำมาหนึ่ง
แสบแสบแสบ แล้วพาวแก้มแก้มใส่ระบอพักนะเออบะเขือยามเข้า อื
เฮ้ยจะไปนั่ง
อ
เกลือยาวเขาก็บ่ได้กัดได้
ปาดมาเด้อพี่น้องอาหารเสือมื้อนี้ ซอยจุบักพริกเพิ่น
อืมกระทาเอาน้ำในแม่น
ปาดโกได้เดี๋ยวเรียกกี่ป้ากิน
น้ำไปใส่หนึ่งเนาะ
โอ้
ตอนเนี้ยก็เอาทั้งเนื้อมันขึ้นมันเป็นงาม
เอาทางเหนือมันคืนบ่เพิ่นว่า
อืม
เอาคือคำเดียวหนึ่งบาทนี่พี่น้องเอาอีกคำหนึ่งเอาอีกแน่ ปาด
อืม ผู้บุกินหรอก
อันนี้คือเลียดจ้า
สดดู
ปาด ซอยจุเน้นๆซอยจุเน้นๆโอ้ยเอาอีกเอาอีกคำหนึ่งเนี่ย
เฮ้ยพี่น้องเอ้ยมามามา
เอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่าวท่าพนัสแนล
ท่าน ไทยบ่แซ่บแล้วว่ะ
ไผล่ะ
ไม่ให้พูดแล้วไป
ปาดติตัว
ยาวๆอีว่างยาว
ใส่นี่มันได้ใส่สามอย่างได้พี่น้องคุณน่ะ
นี่นั่นแหละ
เบิ่งแน่